มีประมาณ 7 pillar ผมไล่ไปทีละเสา เรื่องแรกก่อนมันคือคำว่าต้องรู้จักตัวเองก่อนครับ คือการจะไปหา connection เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไร และตัวเองมีอะไรที่จะ offer ให้ได้ pillar ที่ 2 ครับ ก็คือการสร้าง first impression การแต่งตัว ความมั่นใจ ความถ่อมตัว eye contact การใช้น้ำเสียง และอย่าลืมครับสำคัญที่สุดการสร้างบทสนทนาที่ดีคือการเป็นผู้ฟังที่ดี อันที่ 3 ครับ strategic networking be at the right place คือการจะหาโอกาสเหล่านี้เนี่ยต้องเลือกงานที่เหมาะสม ข้อที่ 4 ครับ care C A R E คือการสร้าง meaningful conversation อันแรก context ครับ A ครับ ask and listen การถามคำถามที่ดีคือการถามคำถามว่าเขาต้องการอะไร R คือ relate and add value ข้อที่ 4 ครับ exit ครับ อาจจะขอบคุณในสิ่งที่จริงใจ ก็ขอบคุณเขาไปตรงๆ ข้อที่ 5 ครับเขาเรียกว่า the follow up formula เปลี่ยนจาก connection ที่เราเจอกันน่ะกลายเป็น relationship ข้อที่ 6 ครับ leveraging digital network คือสร้างโปรไฟล์ของตัวเอง สร้างตัวตนของตัวเอง ใช่ครับ มันคือการ PR ตัวเองแหละ ต้องสร้างไว้บ้าง และข้อที่ 7 ครับ การทำธุรกิจคือการผูกมิตรครับ มันไม่ใช่เพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง มันจริงใจครับ ซื่อสัตย์ในสิ่งที่ทำมีมิตรในวงการธุรกิจดีกว่ามีศัตรูแน่นอน